สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกวิวัฒน์ รักสกุลเลขที่ 16 อยู่ป .2/1 ครับ ผมอายุ 7 ปีเกือบจะ 8 ปีแล้วครับ ผมอยู่ชั้นป .2/1 ครับ วันนี้ก็จะมาอ่านทำนองเสนาะเรื่องรักษาป่าครับเดี๋ยวจะมาอ่านกันเลย นกเอ๋ยนกน้อยๆบินล่องลอยเป็นสุขสีขนขาวราวสำลี อากาศดีไม่มีภัย ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรค นับเป็นโชคสุขใจ เอ้ย นับเป็นโรค นับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบานเดินชื่นใจ คนสัตว์ได้พึ่งป่ามารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน ก็ขอให้ทุกคนรักโลก ขอปิดไฟเมื่อไม่ใช้ ไม่ทิ้งขยะแก่เกิดปลูกต้นไม้ไม่ทำลายป่า ขอให้ทุกคนรักโลกกันนะครับ สวัสดีครับ